อาฮ่าฮ่าฮ่า
พี่น้องทุกท่านวันนี้ข้าได้รับเลือกดังนั้นโปรดอย่าโทษข้าเลย ชี้โชคดีจริงๆเจ้าบ้า
ศิษย์ฝึกหัดหยางไค่ระดับการบ่มเพาะกายาเริงรมย์ขั้น3
ศิษย์สามัญโจติงจวนระดับการบ่มเพาะกายาเริงรมย์ขั้น5
ในหอประลองยุทธหลิงเซี่ยวมีการจัดอันดับชั้นแตกต่างกันไปเป็นขั้นๆดังนี้ ศิษย์ฝึกหัดศิษย์สามัญศิษย์ชั้นกลางศิษย์ชั้นสูงศิษย์ผู้แกร่งกล้า ศิษย์ผู้แกร่งกล้าจะถูกเลือกจากศิษย์ชั้นสูงและจะกลายเป็นผู้สืบทอดรับศิษย์รุ่นต่อไปเข้ายังสำนักแห่งนี้เพื่อฝึกฝนวิชายุทธ โจติงจวนคือศิษย์สามัญนั่นหมายความว่าเขายังไม่ได้เป็นศิษย์ของสำนักใดๆโปรดชี้แนะด้วย
หมัดสามัญหรอนี่มันกระบวนท่าทั่วไปเลยนี่หว่า
อึก